ธัมมัสสวนกาโล ยัมมทัน ตา
สัพพปาปัสสะอาการนัง กุศลสูปสัมปทา สจิตตปริโยทปนัง การไม่ทำบาปทั้งปวง การทำกุศลให้ถึงพร้อม การทำจิตใจให้ผ่องแผ้ว เป็นหัวใจสำคัญของพระพุทธศาสนานั่นเอง เจริญธรรมคณะสัตยาญาติโยม ทุกคนทุกท่านที่ร่วมรับฟังรับชมในขณะนี้อาตมาภาพพระไพศาลประชาชรพบโชคติดสะวังโสเจ้าอาวาสวัดห้วยปะกั้งจังหวัดเชียงราย วันนี้จะได้นำเสนอ ธรรมะ เรื่อง พระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งสูงสุดของพระพุทธศาสนา เป็นที่พึ่งสูงสุดของจิตใจเรา คนเราจะมีชีวิตอยู่ไม่ได้เลย หลายคนที่บอกว่าตัวเองไม่มีพระพุทธศาสนา ที่หลงตัวเองว่าไม่ต้องมีอะไรเป็นเครื่องยึดเหนี่ยว จริงๆแล้วทุกคนคนนั้นเขามีที่พึ่ง เวลาเขามีที่พึ่งมีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง โดยที่เขาไม่รู้ตัว เช่น เวลาเขาเกิดเหตุที่คับขันในชีวิต ที่ชีวิตต้องเศร้าหมอง ชีวิตต้องวิบัติ ชีวิตต้องประสบกับความอับปาง เขาจะมีข้อธรรมะของเขาเพื่อดึงใจเขาขึ้น เช่นบอกว่าไม่เป็นไร เราชดใช้กรรมของเราไป จะตามชดใช้กรรม อันนั้นคือมีที่พึ่งธรรมะเป็นที่พึ่งแล้วว่าเขาสามารถหักล้างด้วยวิธีว่าชดใช้กรรม การชดใช้กรรมนั้นก็เป็นเรื่องหนึ่งของการใช้ธรรมะ ธรรมะอันสูงสุดของ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่หยอกบอกว่าชดใช้กรรม กรรมุนาวัตติโลโกสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมนั่นเอง นั่นก็คือว่าเขามีธรรมะมีพระสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งที่ระลึก เวลาตัวเองตกโลตกอับอับปาง ไม่เห็นหลักชัย เห็นแค่โบสถ์ เห็นช่อฟ้าใบละกาหางหงส์ ตัวเองก็รู้สึกอุ่นใจแล้วว่าที่นี่คือวัด ที่นี่คือศาลาการประเรียน ที่นี่คือแหล่งพักพิงทางใจ เดินเข้าไปพักพิงในวัด เดินเข้าไปพักพิงในใจ อันนั้นเป็นหัวใจสำคัญของพระพุทธศาสนาโดยที่ตัวเองถ้าดีๆอยู่ ถ้าตัวเองประสบความสำเร็จอยู่ ถ้าตัวเอง มีชัยชนะอยู่ในใจ ตัวเองไม่ได้เข้าวัด ตัวเองก็ไม่รู้ตัว เมื่อไหร่ที่ชีวิตวิบัติ ชีวิตประสบกับความติดขัด ก็จะระลึกถึงสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อันเป็นที่พึ่งที่ระลึก การเห็นพระสงฆ์ก็หลายคนก็ไม่เข้าใจ หลายคนที่ต่อต้านการเป็น ต่อต้านว่าพระสงฆ์ไม่ดีสามเณรไม่ดี หลายคนเข้ามาบวชในพุทธศาสนาหลายรูปหลายคนเลยโดยที่ตัวเองไม่รู้ตัวว่าการเป็นพระสงฆ์นั้นเป็นหน่อเนื้อนาบุญเป็นการสืบทอดของพระพุทธศาสนาเป็นศาสนทายาทที่สำคัญอันนี้ทั้งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เราจะเห็นทุกข์เราจะเห็นธรรมเมื่อเกิดความทุกข์อันสูงสุดหรือเกิดวิบัติแห่งชีวิตฉะนั้นใครที่บอกไม่มีศาสนาหลายคนที่หลงตัวเองแท้จริงแล้วใช้หลักธรรมในการปกครองชีวิตทุกๆคนนั่นเอง
ธัมมัสสวนกาโล ยัมมทันตา